วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ เอยโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ผมแลนเซลอตนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเติมซื้อ Heirloom ในกิจกรรม Genesis Collection Event ในราคาที่ถูกกว่าปกตินั่นเองนะครับผม โอเคครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเยอะ เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเราต้องกดเข้ามาตรงนี้ฮะ แล้วก็มาที่ Collection ตรงนี้นะ ซึ่งโดยหลักการแล้วนะครับผมวิธีการที่เราจะปลดล็อก Heirloom ของ Collection Event ต่างๆ อย่างเช่น Collection Event นี้ก็จะเป็น Heirloom ของ Revenant นะฮะเป็นเคียวสวยเลยทีเดียวเชียวนะครับผม วิธีการปลดล็อกมันมาก็คือ เราเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าของ skin ใน Collection Event นี้ทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยนะครับยี่สิบสี่ skin พอคุณเป็นเจ้าของทั้งหมดนี้นะครับ มันก็จะปลดล็อก Heirloom อันนี้ให้คุณทันทีนะครับผม ซึ่งอ่ะเราจะต้องทำยังไง อย่างแรกนะครับผมวิธีการปลดล็อกเจ้า skin Exclusive ทั้งหมด ยี่สิบสี่ skin นี้ครับ ก็คือเราจะต้องซื้อกล่อง หรือว่าแพ็คประจำอีเวนต์มาเปิดนะครับผม แพ็คประจำอีเวนต์หนึ่งแพ็คนะครับผม ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อย coin นะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องซื้อมาเปิดทั้งหมด ยี่สิบสี่ แพ็คถูกไหมฮะ มันก็ถึงจะครบ ยี่สิบสี่ skin เนาะ เพราะในหนึ่งแพ็คเนี่ยเราจะเปิดได้ skin เอ่อพวกเนี้ยแน่นอน หนึ่ง skin อีก สอง skin เป็นไม่ใช่ skin ใน Collection Event นะครับ เป็น skin ปกติทั่วไปที่มัน drop ในแพ็คนะครับ อ่ะโอเค ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูวิธีการซื้อแบบคนปกติทั่วไปเขาซื้อกันก่อนนะครับว่าเขาซื้อให้มันครบ ยี่สิบสี่ skin อย่างเงี้ยยังไงนะครับผม อย่างแรกมาที่ Special Offer ครับ อ่ะคุณจะเห็นว่ามันจะมี bundle สอง bundle นะครับ ซึ่ง bundle อันเนี้ยมันจะเป็น bundle ของ skin ใน Collection Event นี้นะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยไม่เกี่ยวเนาะ เป็น skin ของเอ่อในอีเวนต์อื่นๆ ที่นำกลับมาขายอีกรอบนะครับ อันเนี้ยไม่เกี่ยวเลย มีเฉพาะสอง bundle นี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับ คือคุณต้องมาซื้อสอง bundle นี้ก่อน ถามว่าทำไมต้องซื้อนะครับผม เพราะว่าคือมันจะเป็นเซตแพ็คของกิจกรรมที่เราจะได้ราคาที่ถูกกว่าที่เราไปซื้อแยกเป็นอันแบบเนี้ยนะครับผม อ่ะ มันมันถูกกว่ายังไงนะครับ ตัวอย่างแรกนะ คือคุณเนี่ยห้ามซื้อ skin ที่มันมีอยู่ใน bundle นี้ก่อน อย่างเช่น bundle อันแรกเนี่ยมันมี skin Loba ถูกปะซึ่งผมเนี่ยไปซื้อ skin Loba แยกมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับผม bundle เนี่ยผมไม่สามารถซื้อได้แล้วนะนะนะครับผม เพราะว่าผมมีเจ้า skin Loba อันนี้อยู่แล้ว มันก็จะซื้อไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะเอา Heirloom อย่าพึ่งซื้อ skin แยกเป็นอันขาด เพราะมันจะซื้อ bundle พวกนี้ไม่ได้นะครับ โอเค มาที่ bundle แรก bundle ของ Loba นะครับผมก็เราจะได้แพ็คกิจกรรมมาทั้งหมด เจ็ด แพ็คบวกกับ skin ของ Loba อีกหนึ่ง skin ผมจะนับ หนึ่ง skin นี้เป็น หนึ่ง แพ็คเลยนะครับ เท่ากับว่าเราจะซื้อ bundle เนี้ยเราจะได้แพ็คกิจกรรมทั้งหมด แปด แพ็คนะ ซึ่งจริงๆอ่ะอันเนี้ยมันไม่มีราคาขึ้นให้ผม เพราะว่าผมเนี่ยซื้อ skin Loba ไปแล้วเนาะ แต่ราคาเนี่ยมันก็คือ ห้าพัน coin นั่นเองนะครับ ซึ่งใน แปด แพ็คเนี่ยเราจะจ่ายใน bundle นี้ ห้าพัน coin แต่ถ้าเราไปซื้อแยกปกติตรงนี้นะครับผมแพ็คละเจ็ดร้อยใช่ไหม ถ้าเราซื้อแปดแพ็คนะอ่ะแปดแพ็คแพ็คละเจ็ดร้อย เจ็ด แปด ห้าสิบหกเท่ากับว่าเราเนี่ยจะต้องจ่ายแปดแพ็คเมื่อเรามาซื้อตรงเนี้ยทั้งหมด ห้าพันหกร้อย coin นะครับแต่ว่าถ้าเราเนี่ยมาซื้อใน bundle อันเนี้ยนะครับมันจ่ายแค่ ห้าพัน coin ถูกปะซึ่งมันก็ถูกกว่าที่เราไปซื้อแยกตั้งหกร้อย coin กันเลยทีเดียวนะครับก็คือ bundle เนี้ยมัน save ให้เราละหกร้อย coin ก็ซื้อไปปุ๊บอ่ะพอซื้อไปเสร็จเราก็มาซื้อ bundle ที่สองครับ bundle ที่สองนี้เราจะได้แพ็กกิจกรรมสามแพ็คบวกกับ skin คริปโตนะครับผมซึ่ง skin คริปโตผมจะนับเป็นอีกหนึ่งแพ็คก็เท่ากับว่า bundle นี้เราได้ทั้งหมดสี่แพ็คนะครับซึ่งสี่แพ็คถ้าเราซื้อแยกเหมือนเดิม สี่แพ็คแพ็คละเจ็ดร้อย เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อแยกสี่แพ็คเราจะต้องจ่าย สองพันแปดร้อย coin ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเราเนี่ยมาซื้อ bundle นี้นะครับผมสี่แพ็คเราจ่ายแค่ สองพันห้าร้อย coin นั่นหมายความว่าเรา save ไปอีกสามร้อย coin นั่นเองนะครับผมเท่ากับว่าเราซื้อ bundle สองอันนี้นะเราจะ save coin ไปแล้วทั้งหมดเก้าร้อย coin นะครับผมซึ่งเก้าร้อย coin เนี่ยถ้าตีเป็นเงินไทยนะก็เกือบเกือบสามร้อยเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่า save ไปได้อยู่เยอะพอสมควรเลยนะพอเราซื้อสองแพ็คนี้เสร็จปุ๊บเท่ากับว่าเราเนี่ยจะมีแพ็คที่ให้เราเปิดทั้งหมดนะครับผมอันนี้แปดแพ็คบวกกับอีกสี่แพ็คเป็นสิบสองแพ็คนั่นหมายความว่าเราเหลือแพ็คที่จะต้องซื้อเพิ่มอีกนั่นก็คือสิบสองแพ็คนะครับมันถึงจะครบยี่สิบสี่แพ็คหรือว่ายี่สิบสี่ skin นั่นเองนะครับอ่ะสองอันนี้สิบสองแพ็คแล้วนะเราก็กลับมาที่คอลเลกชันครับอ่ะก็เหลืออีกสิบสองแพ็คเราก็มาซื้อตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้สิบแพ็คก็ซื้อเพิ่มอีกสองแพ็คนะครับผมซึ่งราคาทั้งหมดที่เราจะต้องจ่ายผมคำนวณออกมาแล้วนะครับก็คือเราจะต้องจ่ายทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย coin นะครับผมเราถึงเนี่ยจะเป็นเจ้าของ skin นี้ทั้งหมดยี่สิบสี่ skin นั่นเองครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย coin เราเนี่ยจะต้องจ่ายกี่บาทอ่ะมาดูกันมาที่ store ครับมาที่ Apex Coin เนาะราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย coin นะครับผมซึ่งเราเนี่ยก็ต้องมาซื้อ Apex Coin แพ็คแรกนะครับผมเป็นแพ็คราคา สามพันสองร้อยห้าสิบเก้า เราจะได้ coin มาทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย coin นะครับหลังจากนั้นเราก็จะต้องมาซื้อแพ็ค Apex Coin ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมเราก็จะได้ Apex Coin มาทั้งหมด สี่พันสามร้อยห้าสิบ coin นะฮะซึ่งพอเราซื้อสองแพ็คนี้นะครับผมรวมกันปุ๊บเนี่ย Apex Coin ที่เราจะได้ทั้งหมดก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ coin ครับอ่ะจะเห็นได้ว่าเฮ้ยแม่งขาดอีกห้าสิบ coin นะครับผมทำไงดีก็ไม่ต้องห่วงครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีเศษ coin เหลืออยู่ในกระเป๋าในในในเกมอยู่แล้วอ่ะนะครับเพราะอะไรเพราะมาดูนี่ครับ Battle Pass ครับผม Battle Pass ในซีซั่นเก้านะครับ ซึ่ง ถึงคุณจะไม่ได้เติมก็แล้วแต่ถ้าคุณเล่นมาจนเวลห้าเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะแจกคุณแล้วร้อย coin ไปแบบฟรีๆนะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะจะไม่ได้เติม Battle Pass ก็ตามนะครับแล้วก็ตอนเวลหกสิบเก้าคุณเห็นไหมฮะมันจะแจกอีกร้อยหนึ่งนะครับผม แล้วก็รวมถึงตอนเวลร้อยคุณก็จะได้อีกร้อย coin นะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าคุณเนี่ยต้องมีเศษ coin อยู่ในกระเป๋าในใน ไอ ดี คุณเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อย coin แน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับจากเราซื้อไปครับเราซื้อแพ็คนี้ สามพันสองร้อยห้าสิบเก้า บวกกับเงินอีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นแสดงว่าเราเนี่ยจะต้องเสียเงินปลดล็อก Heirloom ของ Revenant เป็นเงินทั้งหมดนะครับ สี่พันสองร้อยห้าสิบแปด บาทนั่นเองฮะ โอเคครับคราวนี้เรามาดูวิธีการเติมให้มันได้ราคาที่ถูกกว่าการเติมแบบปกติกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกนะให้คุณเนี่ยเปิด Origin ขึ้นมานะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เนาะหลังจากนั้นครับให้คุณมากดที่คำว่า อี เอ Play ตรงนี้ครับกดไปปุ๊บนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้านี้มา อ่ะเนี่ยแหละครับเป็นจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยเติมซื้อ Heirloom นะครับในราคาที่ถูกกว่าปกตินั่นเองนะครับคือเราเนี่ยต้องใช้ตัวของ อี เอ Play นะครับผมหรือว่ามันเหมือนอารมณ์มันเหมือนแบบเป็นการสมัครสมาชิกพิเศษของทาง อี เอ เขานั่นแหละนะครับผมซึ่งการสมัคร อี เอ Play เนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทหรือว่าจะซื้อเป็นปีก็ปีละเก้าร้อยบาท ซึ่งเราสมัครหนึ่งเดือนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเราสามารถยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ก็คือคุณสมัครแค่เดือนเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วคุณค่อยไปยกเลิกทีหลังก็ได้นะครับ ซึ่ง อี เอ Play มันช่วยอะไรเรานะครับผมเมื่อเราสมัครเป็นสมาชิก อี เอ Play ไปแล้วนะครับสิทธิพิเศษก็จะได้เยอะแยะมากมายนะครับผมมันมีแบบโปรด้วยนะแต่ผมแนะนำว่าแบบปกติก็พอแล้วนะครับเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็มี blah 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 นะครับแต่ที่เราต้องการก็คือนี่แหละครับ สิบเปอร์เซ็นต์ off origin purchases นะครับผมนั่นก็หมายความว่า เวลาคุณจ่ายเงินเพื่อจะซื้ออะไรบางอย่างใน Origin เนี่ยคุณจะได้ส่วนลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับจะเป็นตัวช่วยในการที่เราเนี่ยเติมแล้วมันจะลดให้เราอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยซื้อ Heirloom ในราคาที่ถูกกว่านะครับผมซึ่งก็ถ้าใครอยากซื้อในราคาที่ถูกกว่าคุณก็สมัคร อี เอ Play ตรงนี้นะครับผมหนึ่งเดือนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็กดที่ Join อี เอ Play Today นะครับผม มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ปุ๊บนะครับมันก็ให้เลือกว่าเอ้ยจะจะสมัครเป็นเดือนหรือจะสมัครเป็นปีก็สมัครเป็นเดือนไปกด next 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 จ่ายเงินจบนะครับแล้วก็ในส่วนของใครที่เล่นเกม Apex Legends ในแพลตฟอร์ม Steam นะครับมันก็มี อี เอ Play ให้คุณสมัครด้วยเช่นกันนะครับเพียงแค่คุณมาตรงที่ช่องค้นหาแล้วก็เขียนคำว่า อี เอ มันก็จะขึ้น อี เอ Play ให้คุณตรงนี้นะก็คลิกเข้าไปนะครับผมรอสักครู่อ่ะมันก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับเขียนว่าเข้าร่วม อี เอ Play นะครับผมเพียงราคาเพียงเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนก็กดไปนะครับมันก็จะให้คุณเลือกนะว่าคุณจะสมัครเป็นรายปีหรือรายเดือนกดไปที่รายเดือนครับ พอกดมาตรงนี้เสร็จก็จ่ายเงินอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมมันก็จะสมัคร อี เอ Play ให้คุณ หนึ่ง เดือน แล้วคุณเนี่ยสามารถเข้ามายกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการซื้อหรือว่าปลดล็อก Heirloom ในราคาที่ถูกกว่าเดิมกันเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างแรกก็เหมือนกับวิธีปกตินะครับ มาที่ Special Offer แล้วก็มาซื้อ สอง Bundle อันนี้นะครับ คุณก็จะได้แพ็คไปอันนี้ แปด อันนี้ สี่ เป็นทั้งหมด สิบสอง แพ็คนะครับผม อ่ะ เรามีแพ็คทั้งหมด สิบสอง แพ็ค ก็แสดงว่าเหลืออีก สิบสอง แพ็คใช่ไหมครับ อ่ะ ก่อนที่เราจะมาซื้อ สิบสอง แพ็คเพิ่มนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมี Crafting Metal นะฮะ หรือว่าคราฟฟ้าเนี่ยเหลือนะครับผม ผมแนะนำให้คุณเอามาซื้อหรือว่าปลดล็อก skin ประจำอีเวนต์อันเนี้ยสีม่วงนะครับผม อ่ะ อย่างยกตัวอย่างเช่นของผมเหลือพันหนึ่งใช่ไหม การปลดล็อก skin สีม่วงมันจะใช้ Crafting Metal แปดร้อย ต่อ หนึ่ง skin อีเวนต์สีม่วงอันนี้นะครับ อ่ะ ผมก็ปลดล็อกไปอันนึง พอผมปลดล็อกไปอันนึงปุ๊บ นั่นแสดงว่าผมก็ต้องซื้อเพิ่มอีกแค่ สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ ก็คือซื้อ สิบ นี้ไป แล้วก็ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี Craft Metal มากกว่านี้นะ ยกตัวอย่างเช่นคุณมี หนึ่งพันหกร้อย แสดงว่าคุณเนี่ยเอามาปลดล็อก skin สีม่วงของ Collection Event นี้ได้ สอง skin คุณก็ปลดล็อกไปเลย สอง skin นั่นแสดงว่าคุณก็จะเหลือที่จะต้องให้ปลดล็อกอีกเพียงแค่ สิบ กล่อง คุณก็มาซื้อเพิ่ม สิบ กล่อง มันก็จะช่วยลดจำนวนเงินที่เราจะต้องเติมเพื่อที่จะซื้อแพ็คที่เหลือได้อีกก็คือประหยัดไปอีกนะครับสำหรับใครที่มี Crafting Metal เนาะอ่ะเรากลับมาที่สำหรับวิธีการที่ของคนที่ไม่มี Crafting Metal เลยนะครับ แต่ว่าอยากได้ในราคาที่ถูกกว่า ก็อ่ะก็ซื้อเพิ่มไปเนาะสิบสอง ซื้อเพิ่มอีก สิบสอง แพ็คนะครับผม แล้วก็กลับมาที่หน้าเติมเงินตรง Apex Coin นี้เนาะ ในตอนนี้เนี่ยคุณนะครับผมมี buff ของ อี เอ Play แล้วนะที่คุณสมัครไป นั่นแสดงว่าแพ็ค Apex Coin ทุกอันที่คุณซื้ออันเนี้ยนะครับผมมันจะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่นแพ็คราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อแพ็คนี้นะครับ จากปกติคุณจะต้องจ่ายเงิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณก็จะจ่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพราะมันมี อี เอ Play ลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ โอเคครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องเติม Apex Coin ทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย coin นะครับ เราถึงจะสามารถนำไปปลดล็อก Heirloom ของ Revenant ในกิจกรรมนี้ได้ แล้วเราเนี่ยจะต้องเติมซื้อแพ็คไหนอะไรยังไงให้มันได้ราคาที่ถูกกว่านะครับผม โอเค อย่างแรกนะครับ ให้คุณเนี่ยมาซื้อแพ็คราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอันนี้ทั้งหมด สาม แพ็คนะครับผม อ่ะ ซื้อไปเลย สาม แพ็คปึ๊บนะครับผม แล้วคุณเนี่ยก็จะได้ Apex Coin มาทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบ coin นะครับ ก็ยังขาดอีกเนาะ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้คุณมาซื้อแพ็คราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอีก หนึ่ง แพ็คนะครับผม และหลังจากนั้นครับ ก็ให้มาซื้อแพ็คราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทอีก หนึ่ง แพ็คครับ แล้วคุณเนี่ยก็จะได้ Apex Coin รวมทั้งหมดนะครับ หนึ่งห มื่นหกพันสองร้อย coin นะครับ โดยที่คุณเนี่ยจะจ่ายเงินเพียงแค่ สามพันหกร้อยห้าสิบห้า บาท ในจำนวนเงิน สามพันหกร้อยห้าสิบห้า บาท อันนี้ผมบวกค่าสมัคร อี เอ Play หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งพอเรานะครับลองเอาวิธีการซื้อแบบปกติกับวิธีการซื้อแบบถูกกว่ามาเปรียบเทียบกันนะครับ จะเห็นได้ว่าวิธีการซื้อ Heirloom แบบปกตินะครับผมเราเนี่ยจะต้องเติมเงินไปทั้งหมด สี่พันสองร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ แล้ว coin ที่เราได้เนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ coin นะครับ เราถึงจะได้เอาไปปลดล็อก Heirloom ใน Collection Event นี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวิธีการเติมแบบที่ถูกกว่าแบบที่สมัคร อี เอ Play นี่แหละนะครับ เราเนี่ยจะจ่ายเงินไปเพียงแค่ สามพันหกร้อยห้าสิบห้า บาท ใน สามพันหกร้อยห้าสิบห้า บาทอันนี้ผมบวกค่าสมัคร อี เอ Play อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าส่วนต่างของวิธีแบบปกติกับวิธีแบบถูกกว่าเนี่ยมันมีส่วนต่างอยู่ที่ หกร้อยสาม บาทกันเลยทีเดียว อ่ะผมตีไปเลย หกร้อย บาท และแถมเราเนี่ยยังได้ Apex Coin เพิ่มมาอีกตั้ง สามร้อยห้าสิบ coin กันเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งส่วนต่าง หกร้อย บาท หรือว่าเงินที่เราประหยัดไป หกร้อย บาทเนี่ยสำหรับผมถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผม คือคุณสามารถเก็บ หกร้อย บาทอันเนี้ยไปเติมซื้อ skin อะไรก็ได้ในอนาคตนะครับ หรือจะเอาไปซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งทั้งสองวิธีการเนี้ยมันเป็นเพียงแค่ choice เป็นตัวเลือกให้สำหรับคุณผู้ชมเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้การซื้อ Heirloom ใน Collection Event นี้มีราคาที่ถูกกว่าก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอะไรมากเท่าไหร่นะครับ คุณก็เติมแบบปกติก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวเลือกในการเติมอีกอันนึงให้คุณผู้ชมเท่านั้นนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็สามารถเอาไปเติมซื้อ Heirloom ของ Revenant ใน Collection Event นี้ได้นะครับผมก็ได้ราคาที่ถูกกว่าประหยัดไป หกร้อย บาทได้ Apex Coin เพิ่มมาอีกตั้ง สามร้อยห้าสิบ Coin นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม หรือว่าถ้ามันมีประโยชน์เพื่อนคุณเนี่ยอยากจะซื้อ Heirloom ใน Collection Event เนี้ยก็แชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้กับผม แลนเซลอตมีเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันเมื่อเราเจอกันครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?